ลูกาบทที่เก้า พันธกิจของอัครทูตสิบสองคน พระองค์ทรงเรียกสาวกสิบสองคนมาพร้อมกัน แล้วทรงให้พวกเขามีฤทธิเดชและสิทธิอำนาจเหนือผีทั้งหลาย และรักษาโรคต่างๆให้หายได้ แล้วพระองค์ทรงใช้เขาทั้งหลายไปประกาศแผ่นดินของพระเจ้า และรักษาคนป่วยให้หาย พระองค์ทรงสั่งพวกเขาว่า อย่าเอาอะไรไปใช้ตามทาง เช่นไม้เท้า หรือย่าม หรืออาหาร หรือเงิน หรือเสื้อสองตัว และถ้าเข้าไปในบ้านไหน ก็จงอาศัยอยู่ในบ้านนั้น จนกว่าจะจากไป ถ้ามีใครไม่ต้อนรับพวกท่าน เมื่อท่านจะไปจากเมืองนั้น จงสะบัดผงคลีดินออกจากเท้าของท่าน เพื่อเป็นประจักษ์พยานต่อต้านพวกเขา พวกสาวกจึงออกไปตามหมู่บ้าน ประกาศข่าวประเสริฐ และรักษาคนป่วยทุกแห่งหนให้หาย ความสับสนของกษัตริย์เฮโรด เฮโรดเจ้าเมืองได้ยินเรื่องเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้น ก็รู้สึกสับสนมาก เพราะบางคนบอกว่ายอห์นเป็นขึ้นจากตายแล้ว บางคนบอกว่าเอลียามาปรากฏ คนอื่นว่าผู้เผยพระวจนะโบราณกลับเป็นขึ้นมา เฮโรดจึงกล่าวว่า ยอห์นคนนั้นเราตัดศีรษะไปแล้ว แต่คนนี้ที่เราได้ยินเรื่องราวต่างๆ เป็นใครกันแน่ แล้วเฮโรดจึงหาโอกาสที่จะพบพระองค์ การทรงเลี้ยงคนห้าพันคน เมื่อบรรดาอัครทูตกลับมาแล้ว พวกเขาทูลพระเยซูถึงสิ่งที่ได้ทำนั้น พระองค์จึงพาพวกเขาออกไปตามลำพัง ใกล้เมืองที่เรียกว่าเบธไซดา แต่เมื่อฝูงชนรู้แล้ว จึงตามพระองค์ไป พระองค์ทรงต้อนรับพวกเขา ตรัสสั่งสอนถึงแผ่นดินของพระเจ้า และทุกคนที่ต้องการหายโรค พระองค์ก็ทรงรักษา เมื่อกำลังจะใกล้ค่ำ สาวกสิบสองคนมาทูลพระองค์ว่า ขอส่งฝูงชนไปตามหมู่บ้านต่างๆที่อยู่แถวนี้ เพื่อหาที่พักและอาหาร เพราะที่ที่เราอยู่นี้เป็นที่เปลี่ยว แต่พระองค์ตรัสกับเขาทั้งหลายว่า พวกท่านจงเลี้ยงเขาเถิด เขาทูลว่า เราไม่มีอะไรมาก มีแค่ขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัว นอกเสียจากจะไปหาซื้ออาหารให้ประชาชนทั้งหมดนี้ เพราะมีผู้ชายอยู่ที่นั่นประมาณห้าพันคน พระองค์จึงตรัสสั่งพวกสาวกของพระองค์ว่า จงให้พวกเขานั่งลงเป็นหมู่หมู่ หมู่ละประมาณห้าสิบคน สาวกก็ทำตาม คือให้ทุกคนนั่งลง เมื่อพระองค์ทรงรับขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวนั้นแล้ว ก็แหงนพระพักตร์ดูฟ้าสวรรค์ ขอพระพร แล้วทรงหักส่งให้พวกสาวกเอาไปแจกจ่ายฝูงชน พวกเขาก็ได้กินอิ่มกันทุกคน แล้วพวกสาวกยังเก็บเศษอาหารที่เหลือนั้นได้ถึงสิบสองตะกร้า
สวัสดีครับ วันนี้ พระวจนะของพระเจ้า นะครับก็เป็นการลูกาบทที่ เก้าข้อที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดนะครับ วันนี้มีเหตุการณ์สามอย่างนะครับก็ ข้อที่หนึ่งนะครับพระองค์ทรงเรียกสาวกสิบสองคนมาพร้อมกัน แล้วทรงให้พวกเขาฤทธิ์เดชและมีฤทธิ์อำนาจเหนือผีทั้งหลายและรักษาโรคต่างๆให้หายได้ พระเยซูนะครับทรงฝึกฝนสาวกสิบสองคน ครับแล้วก็ทรง ส่งเขาพวกเขาไปนะครับเพื่อประกาศข่าวประเสริฐนะครับ ในตอนนั้นก็ พระเยซูนะครับก็ให้พวกเขาก็มีฤทธิ์เดชและฤทธิ์อำนาจเหนือผีทั้งหลายและรักษาโรคต่างๆให้หายด้วยนะครับ แล้วก็พระเยซูทรงสอนพระเยซูทรง ประทานนะครับก็หลักการนะครับในการทำพันธกิจนะครับก็หลักการที่หนึ่งนะครับคือข้อที่สามนะครับก็พระองค์ทรงสั่งพวกเขาว่าอย่าเอาอะไรไปใช้ตามทางนะครับ บอกว่าไม่ควรเอาอะไรไปนะครับก็เช่นนะครับก็เป็นไม้เท้าหรือย่าม หรืออาหารหรือเงินหรือเสื้อสองตัวก็สิ่งนี้ก็ เป็นสิ่งที่ต้องการ ในการ เป็น ในการ เดินทางในการเดินทางนะครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากใช่ไหม แต่ว่า พระเยซูบอกกับพวกเขาว่าไม่ควรเอาอะไรไปนะครับ เพราะว่า พระเยซูคริสต์นะครับก็อยากให้พวกเขาก็ ไม่ใช่ไม่พึ่งพาอาศัยพระเจ้ามากกว่านะครับ ตอนนี้ก็เป็น เป็นเวลาพิเศษนะครับก็พระเยซูทรงสอนแล้วก็ทรง เป็นฝึกฝนสาวกสิบสองคนนะครับเพื่อที่จะให้พวกเขานะครับก็เป็นพึ่งพาอาศัยพระเจ้ามากกว่าสิ่งอื่นนะครับก็ในการทำพันธกิจของพระเจ้านะครับ ก็ทุกครั้งก็ที่พวกเขา นะครับทำพันธกิจนั้นก็ต้องการมีประสบการณ์ที่พระเจ้า ทรงเติมเต็มสิ่งที่ตัวพวกเขาต้องการนะครับ แล้วก็ข้อที่ห้านะครับ แล้วก็มีหลักการ อย่างที่สองนะครับก็ถ้ามีใครไม่ต้อนรับพวกท่าน เมื่อท่านจะไปจากเมืองนั้นจงสะบัดผงคลีดินออกจากเท้าของท่านเพื่อเป็นประจักษ์พยานต่อต้านพวกเขานะครับ เมื่อเราเมื่อเขาเขาประกาศข่าวประเสริฐนะครับก็แทนที่จะต้อนรับอย่างดีแต่กลับนะครับก็ เป็นถูกปฏิเสธก็เยอะมากกว่านะครับ ในตอนนั้นก็พระเยซูบอกว่าเป็นจงสะบัดผงคลีดินออกจากเท้าของท่านนะครับ ในที่นี้นะครับเป็นสะบัดผงคลีดินออกจากเท้าของท่านก็ แสดงว่าไม่ถึงว่า เป็น ไม่ได้ยุ่งกับเป็นคนที่ปฏิเสธข่าวประเสริฐนะครับ แล้วแล้วก็แสดงว่าไม่มีความรับผิดชอบก็สำหรับ การพิพากษาคนที่ปฏิเสธ ปฏิเสธประกาศปฏิเสธข่าวประเสริฐนะครับจะได้รับนะครับ ก็เมื่อเราประกาศข่าวประเสริฐนะครับก็น่าจะมี ถูกปฏิเสธได้นะครับ แต่ ไม่ต้อง เสียเวลาไม่ต้องเสียพลังในการทำพันธกิจในที่นั่น แต่กลับนะครับจดจ่อกับคนที่ปอใจกับ ข่าวประเสริฐด้วยนะครับ เพราะว่า แม้ว่าเราประกาศข่าวประเสริฐแล้วแล้วก็ผลที่เกิดผล มีเยอะหรือไม่ก็เป็นแล้วแต่พระเจ้านะครับ ก็ ประกาศข่าวประเสริฐก็เป็นการที่เราทำ ประพฤตินะครับโดยการเชื่อฟังพระเจ้า แต่ มีการเกิดผลหรือไม่ก็แล้วแต่พระเจ้าดังนั้น หลังจากที่เราประกาศข่าวประเสริฐแล้วนั้นแล้วก็เป็น ผลที่ เราประกาศข่าวประเสริฐนั้นก็เรามอบหมายกับพระเจ้าด้วยนะครับ ถ้าอย่างนั้น ขอหา คนที่ พระเจ้าทรงปรารถนาที่จะให้ เราประกาศข่าวประเสริฐนะครับ น่าจะมีคนที่มีการกระหายครับก็ข่าวประเสริฐมีด้วยนะครับ แล้วก็ข้อที่เจ็ดนะครับเฮโรดเจ้าเมืองได้ยินเรื่องเหตุการณ์ ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้น ก็รู้สึกสับสนมากเพราะบางคนบอกว่าโยนเป็นขึ้นจากความตายแล้ว ดังนั้นก็เฮโรดเจ้าเมืองครับก็เขาก็เป็นข้าโยนผู้ให้บัพติศมาแล้ว แต่มีบางคนนะครับก็ บอกว่าเป็นโยนเป็นขึ้นจากตายแล้ว เพราะว่า เป็นพระเยซูคริสต์กับสาวกสิบสองคนก็ทำพันธกิจครับก็โดยการ ไปประกาศนะครับแล้ว หลังนั้นก็ มีบางคนนะครับคิดกันว่า เป็นโยนผู้ให้บัพติศมาเป็นขึ้นจากตายหรือเปล่าครับ ในที่นี้แสดงว่า เป็นพันธกิจของโยนผู้ให้บัพติศมา จบแล้ว แต่ พระเยซูคริสต์กับสาวกสิบสองคนนะครับก็ทำพันธกิจก็ต่อเนื่องกัน แต่กลับนะครับก็มีการขยายแผ่นดินของพระเจ้าก็มากกว่าเดิมนะครับ แสดงว่า เมื่อเราประกาศข่าวประเสริฐนะครับ ก็ จะมีการมีความยากลำบากแล้วก็มีการข่มเหงด้วยนะครับ แต่แผ่นดินของพระเจ้าก็ยังขยายไปอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับแผ่นดินของพระเจ้าก็ยังขยายไปอยู่นะครับ เพราะว่า เมื่อต้องการที่จะพระเยซูคริสต์ก็เสด็จมาครั้งที่สองนั้นนะครับ แผ่นดินของพระเจ้าก็ต้องขยายไปกับชนชาติทุกชาตินะครับ ตอนนี้สมัยนี้ก็เป็นสมัยที่นะครับก็เป็น หลายคนแล้วก็ไม่สนใจข่าวประเสริฐ แต่ แผ่นดินของพระเจ้าก็ยังขยายไปอยู่นะครับ เมื่อเราเรียนศึกษาครับก็ประวัติศาสตร์คริสตจักรนะครับก็ในสมัยที่มีการข่มเหงมีความยากลำบากก็ตามครับก็เป็นคริสตจักรก็บริสุทธิ์คริสตจักรก็เข้มแข็งมากขึ้น แล้วก็แม้ว่าสังคมนะครับก็มีแต่ความบาปเยอะเยอะมากก็ตามนะครับแต่ยังมีคนที่มีการกระหายข่าวประเสริฐแล้วก็กลับมาหาพระเยซูคริสต์เยอะขึ้นเยอะขึ้นด้วยครับ ถ้าอย่างนั้นนะครับแม้ว่าสถานการณ์อย่างไรก็ตามสมัยนี้เป็นบรรยากบรรยากาศอะไรก็ตามนะครับก็เราก็ต้องการรู้ว่าพระเจ้าทรง ควบคุมสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแล้วก็เพื่อที่จะแล้วก็ขยายแผ่นดินของพระเจ้ามากขึ้นด้วยนะครับ ถ้าอย่างนั้น ขอให้ เราทุกคนนะครับมีการ กระหายที่จะร่วมมือนะครับพันธกิจครับก็กับพระเจ้าด้วยนะครับ แล้วก็ข้อที่สิบถึง สิบเจ็ดนั้นก็เป็นการทรงเลี้ยงคนห้าพันคนนะครับ ก็ มีหลายคนนะครับก็ไปร่วมกันนะครับในถิ่นทุรกันดารนะครับก็เพื่อที่จะรับฟัง เป็น คำสอนพระเยซูคริสต์นะครับ แต่เมื่อกำลังจะใกล้ค่ำ สาวกสิบสองคนมาทูลพระองค์ว่าขอทรงฝูงชนไปตามหมู่บ้านต่างๆที่อยู่แถวนี้เพื่อหาที่พักและอาหารเพราะที่ที่เราอยู่นี้เป็นที่เปลี่ยวนะครับ อ๋อ ตอนนั้นก็ เป็นใกล้ดึกแล้วดังนั้นก็ไม่มีอะไรกินดังนั้นก็สาวสาวกสิบสองคนนะครับเสนอว่าเออแล้วก็ขอส่งฝูงชนไปตามหมู่บ้านต่างๆที่อยู่แถวนี้เพื่อหาที่พักและอาหาร นี่เป็นเอ่อเป็นความคิดของ สาวกสิบสองคนนะครับ ก็ที่สมเหตุสมผลนะครับ แต่ความคิดของพระเยซูคริสต์ก็แตกต่างกันนะครับ ก็พระเยซูคริสต์ ก็ เป็นยังไงก็เลี้ยงดูห้าพันคนนะครับโดย ก็ขนมปังห้าก้อนและปลาสองตัวนะครับ ก็บอกว่า แล้วข้อที่สิบสามนะครับแต่พระองค์ตรัสกับเขาทั้งหลายว่าพวกท่านจงเลี้ยงเขาเถิดเขาทูลว่าเราไม่มีอะไรมากมีแค่ขนมปังห้าก้อนและกับปลาสองตัวนอกเสียจากจะไปหาซื้ออาหารให้ประชาชนทั้งหมดนี้นะครับ ก็พระเยซูคริสต์นะครับก็เอา เอ่อเป็น เอ่อขนมปังห้าก้อนและปลาสองตัวนะครับแล้วก็ขอบพระคุณแล้วแล้วก็ทรงหักส่งให้พวกสาวกเอาไปแจกจ่ายฝูงชนนะครับ ก็เฉพาะ ผู้ชายครับก็เป็น ห้าพัน คนถ้าอย่างนั้นก็รวมผู้หญิงและก็เด็กๆถ้าถ้าอย่างนั้นก็น่าจะ สองหมื่น กว่าคนนะครับ ในที่นี้นะครับเหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นว่าพระเยซูเป็นใคร พระเยซูเป็นผู้เลี้ยงที่ดี ผู้เลี้ยงที่ดีเป็นใครนะครับเป็นผู้ที่รู้ความต้องการของเราแล้วก็ผู้ที่เติมเต็มสิ่งที่เราต้องการ นะครับ นี่เป็นเป็นลักษณะพระลักษณะของผู้เลี้ยงที่ดีนะครับ ดังนั้นก็พระเยซูคริสต์ทรงเลี้ยง ห้าพัน คนแล้วก็เพื่อที่จะ แสดงให้เห็นว่าพระเยซูคริสต์เป็นผู้เลี้ยงที่ดี พระเยซูเป็นผู้เลี้ยงที่ดีกับเราด้วยนะครับ เมื่อเราต้องการอะไร พระเยซูทรงรู้มากกว่าเราดังนั้นพระเยซูทรงเติมเต็มสิ่งที่เราต้องการนะครับ แต่ในที่นี้นะครับ ก็มีวิธีของพระเจ้าซึ่งครับก็เติมเต็มสิ่งที่เราต้องการยังไงนะครับ ก็ในที่นี้ก็ขนมปังห้าก้อนและปลาสองตัวนี้ก็มาจากไหนนะครับเมื่อเราอ่านโยนนะครับในที่นั่นถูกเขียนว่ามาจากเด็กๆนะครับ เมื่อว่าเป็นเด็กก็เด็กๆก็มี ขนมปังห้าก้อนและปลาสองตัวนะครับ แต่พระเยซูทรงใช้นะครับสิ่งเล็กน้อยของเด็กนะครับ จริงๆแล้วก็ พระเยซูนะครับเมื่อต้องการที่จะเติมเต็ม เอ่อ เติมเต็มสิ่งที่พวกเขาต้องการนั้นนะครับก็พระเยซูก็ไม่ต้อง อะไรเลย พระเยซูเป็นผู้ที่มีฤทธิ์ และก็มีความสามารถที่จะ ทำอะไรได้นะครับ แต่ในตอนนั้นพระเยซูทรงต้องการใช้ นะครับเป็นสิ่งเล็กน้อยของ เด็กนะครับ ถ้าอย่างนั้นในที่นี่นะครับเราเราใคร่ครวญก็ทีละเล็กเราใคร่ครวญอย่างลึกซึ้งนะครับ ก็แม้ว่าเรามีอะไร ซึ่งเล็กน้อยก็ตาม แต่เราอยากจะรับเราอยากจะถวายกับพระเจ้านั้นนะครับพระเจ้าทรงใช้นะครับเพื่อนะครับเป็นพันธกิจของพระเจ้านะครับ เมื่อผมรับใช้นะครับก็ คนไทยนะครับก็ได้มีประสบการณ์เยอะนะครับ ก็ ผมก็รับใช้ เป็นคริสตจักรรับใช้คนไทยนะครับไม่ใช่เพราะผมก็มีอะไรเยอะนะครับ แม้ว่ามีอะไรน้อยก็ตามนะครับ แต่เมื่อผมนะครับก็ถวายกับสิ่งเล็กน้อยที่ตัวเองมีกับพระเจ้านั้นนะครับก็พระเจ้าทรงทำงานให้ขยายไปแล้วก็ให้มีมากขึ้นด้วยนะครับ จริงๆแล้ว ก็เป็นการเลี้ยงดูนะการเลี้ยงดู ดวงวิญญาณนะครับ ไม่ใช่เพราะเรามีอะไรเยอะ แต่เมื่อเรามีความปรารถนาที่จะครับถูกใช้ครับในการทำพันธกิจของพระเจ้านั้นนะคะพระเจ้าทรงใช้สิ่งที่สิ่งเล็กน้อยของเรานะคะเพื่อที่จะให้สำเร็จนะครับ ดังนั้น เมื่อเราสารภาพกับพระเจ้าว่า ตัวเองเป็นเป็น ตัวเองเป็น เป็นเป็นสิ่งเล็กน้อย ตัวเองเป็นคนที่เป็นผู้รับใช้เป็นมีสามารถความสามารถน้อยมาก แต่ ก็อยากจะ ถูกใช้ โดย กำลังของพระเจ้าด้วย ถ้าอย่างนั้นพระเจ้าทรงใช้เราด้วยนะครับ ทุกคนมีเล็กน้อยไหมทุกคนมีอะไรก็ ถ้าอย่างนั้นก็เมื่อเรามีความปรารถนาที่จะถูกใช้คำในการพันธกิจของพระเจ้านะครับถ้าอย่างนั้นก็พระเจ้าทรงใช้สิ่งเล็กน้อยของเรานะครับ ก็เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ยิ่งใหญ่แล้วก็พระเจ้าเป็นผู้ที่ทรงปรารถนาที่จะใช้เราด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับก็ รู้ว่าพระเยซูเป็นใครแล้วก็พระเยซูเป็นผู้เลี้ยงที่ดีแล้วก็ผู้ที่ปรารถนาที่จะใช้เราด้วยนะครับอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย ก็ขอพระเจ้าทรงประทานพระเจ้าของพระเจ้าในวันนี้ พระเจ้าอวยพรกับทุกๆคนเข้าใจ ว่าพระเยซูเป็นใครพระเยซูเป็นผู้เลี้ยงที่ดีแล้วก็ผู้ที่ ทรงปรารถนาที่จะใช้เราขอพระเจ้าอวยพรกับทุกๆคนก็ที่จะถูกใช้ ในงานของพระเจ้าและขอให้เราเป็นผู้ที่รู้ว่าเป็นพระเยซูเป็นใคร ขอให้เราทุกคน ดำเนินชีวิตในวันนี้ ก็โดยการติดตามพระเจ้าของพระเจ้าด้วยอธิษฐานในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับสวัสดีทุกคนนะครับพระเจ้าอวยพรก็วันนี้นะครับให้มีความสุขที่มาจากพระเจ้าของพระเจ้าด้วยนะครับสวัสดีครับ